ตาอะไร
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ค่ะ จะบอกว่าเรากันอยู่กันที่ Doitung ค่ะ ใครอยู่ข้างหลังไหมคะ นี่นี่นี่โบกมือข้างหลังโบกมือหน่อย
เออข้างหลังโบกมือ
ข้างหลังโบกมือหน่อยค่ะ เย้
อะไรอะไร
วิดีโอค่ะเฮียวิดีโอ
โอ้
เย่เย่เย่เห็นเห็นเห็น
ย
จะบอกว่า อยู่ Doitung Tree Top Walk ค่ะ เส้นทางของเรานั้น ช่างหวาดเสียวและยาวไกลเหลือเกิน ทำไม สามร้อย เมตรมันไกลขนาดนี้ ดูบรรยากาศข้างล่าง
เจียวเจียวเจียว
ไม้มันก็เอียดอาร์ตเอียดอาร์ตเหลือเกิน อยากจะไลฟ์สดให้ดูค่ะ แต่ไม่สามารถได้เลยขออนุญาตอัดวิดีโอแล้วเอาไปลงเพจดีกว่านะคะ วันนี้นะคะสำหรับท่านใดที่ไม่ได้เดินทางมาเสียใจด้วยนะคะ เพราะว่าเราหวาดเสียวและสนุกสนานกันมากเลยดี อาจจะไม่เห็นหมอก อุ้ย
อาจจะไม่หนาวด้วย
อาจจะไม่เห็นหมอกและอาจจะไม่หนาว ถึงแม้ปิ๊กจะแต่งตัวเต็ม ผ้าพันคอเราจะมี แต่เราไม่หนาวค่ะ เรามีแต่ความเสียวอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย ไม้มันไม้มันเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตตลอดเลยอะ กฎของที่นี่คือ ห้ามขย่มค่ะ เราต้องเดินด้วยความระมัดระวังค่ะ และ มันน่ากลัวมาก เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ขอเปลี่ยนข้าง ฮึบ เรามีสลิงที่รองรับน้ำหนักตัวได้ถึงสามร้อยกิโลเมตร เอ้ย กิโลกรัมค่ะ นี่ค่ะ ดูดูข้างหลังดูข้างหลัง ข้างหลังทิ้งห่างไปเยอะมากค่ะ ใครคะ เฮียเซย เจ๊พา เฮียประทวนก็มา เจ๊ทิติรัตน์ค่ะ ส่วนเพิ่มสุขค่ะ ตอนนี้เกาะติดกันอยู่ เรากำลังจะ ไปต่อ และดูหนทางข้างหน้า แต่ตอนนี้รู้สึกจะติดถุง ถุงเลยคะ ถุงเฮียประทวนค่ะ
เราเดินแบบไม่เหนื่อยเลยเนี่ยนะ
เราเดินกันแบบไม่เหนื่อยเลย
ไม่เหนื่อยอ่ะ
เพราะเราเสียวอย่างเดียวเลย เอาไว้เดี๋ยวจะ ลงให้ดู กันเรื่อยๆ แค่นี้ก่อนนะคะ